สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ชวนเพื่อนๆไปดูไปเที่ยว สนามกอล์ฟค่ะไปปะไปเดินดูสนามกอล์ฟกันนะคะเพื่อนๆ แถวนี้ก็ปลูกดอกไม้สวยนะแถวเนี้ย ก็ปลูกดอกไม้สวยนะคะ ก็มีถั่วด้วยนี่ เขาก็ปลูกถั่วด้วยค่ะ ค่ะแดดเริ่มแรงแล้วค่ะ เราจะไป ดู สนามกอล์ฟ <laughs> ไปไหมไปไหมไม่ไปก็ชวนไปค่ะ <laughs> แต่เรามาถ่ายกันตรงที่ไม่มีคนดีกว่า ก็จะมีคน เนี่ยค่ะตกใจ <laughs> ตกใจคิดว่าเป็นงู <laughs> ตกใจหมด <laughs> นี่ค่ะสนามนะคะอันนี้ก็จะเป็นส สนามกอล์ฟนะคะเพื่อนๆนะคะ นะคะก็จะมีคนอยู่นะคะคนเริ่มเริ่มมาแล้วนะคะ วิวสวยมากค่ะวิวสวยมากๆเลยนะคะ วิวสวยมากๆเลย ข้างล่างเดินลงไปข้างล่างก็จะเป็นคลองน้ำคลองน้ำที่ เป็นเหมือนคลองน้ำไหลอะค่ะคลองซอยนะคะข้างล่างนะคะก็สวยนะคะ แล้วตอนนี้ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวสนามกอล์ฟกันนะคะ เดี๋ยวลองซูมเนาะวิวสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆนี่เลย ซูมให้ดูใกล้ๆเลย <laughs> ท่านใดจะมาตีกอล์ฟก็มานะคะ <laughs> ต้อยเคยหัดนะคะหัดตีกอล์ฟแต่ไม่เป็นนะคะเพื่อนๆ <laughs> ตีไม่ถูกลูกกอล์ฟก็มีนะคะต่อย <laughs> ตีเต็มที่นะคะไก่แค่ได้เจ็ดสิบห้าค่ะ <laughs> เจอดอกไม้เราก็หยุดถ่ายนะคะ ข้างล่างก็จะเป็น ที่ลุ่มลงไปนะคะข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นสุสานนะคะข้างล่าง สุสานฝรั่งไม่น่ากลัวเนาะ <laughs> โอเคค่ะ ก็ขอจบคลิปพามาดู <laughs> พามาดูกอล์ฟขับนะคะ เร่งด่วน <laughs> เจอกันใหม่จ้าสวัสดีค่ะ